สวัสดีพี่น้องครับผม เอาบรรยากาศทางระยองครับมาให้เบิ่งครับวันนี้คลิปนี้ก็ได้ มุ่งหน้าทางหลวงหมายเลข36ครับผม บรรยากาศมันดีครับครึมๆจักหน่อยคือสิตกนี่พี่น้องกำลังได้ละ เห็นบรรยากาศมันดีก็เลยจะมาฝากพี่น้องมาเบิ่งให้เบิ่งครับผมนี่ทร36ครับผม กิโลเมตรที่3
คุณนะขึ้นไปทางทะเลนะเธอ
บรรยากาศ มันครึมไปทางทะเลแล้วพี่น้องเออ
<laughs> ทะเล ขึ้นแบบว่าเป็นมั่ว
นี่พี่น้อง สายมือเลยครับ อึมครึมแล้วครับทุกคน ตกห้ามผมแล้วครับ กำลังจะไปทะเลพอดี
เก้าอี้เธอเป็นเปิด
อุตส่าห์ซื้ออันพี่น้องเอ้ยซื้ออัน โต๊
บอกให้เมียสั่งมายัง
ะแคมปิ้งครับผม สั่งมาหลายขนาดเลยครับขนาดกลางเอ้ยขนาดใหญ่กับขนาดกลาง
แล้วเอาขนาดยังมันขนาดกลาง
ขนาดกลางมา
เอ๊ะ บ่ต้องเอาใหญ่มากบ่ต้อง
มันขึมมันงามดีครับไอ้เอาเลยเอาบรรยากาศมาพี่น้องในเบิ่งตกแท้ๆพี่น้อง
เนี่ยตรงนี้ไม่แดด
<laughs> บ่ต้องเสือบ
ตกกับว่า
ประเด็นที่ซื้อเอาบรรยากาศมาพี่น้องในเบิ่ง
กินข้าวกะเพรากังอยากกิน
อยากกินข้าวกะเพรากังว่าซั่น เห็นรถโดยสารนี่ก็คิดพ้ออยู่บ้านพี่น้อง <laughs> ไอ้ออกทางหลวงทางใหญ่แล้ว โอ้สะออนต้นผักเกษตรครับ แต่ยืนรถขับลากก็ได้ จะได้ไกลฮอดจะได้ไกลฮอดจะได้ไปคือเก่านั่นล่ะ โอ้
ไผ
ระยองซ้ายมือครับกดปิดพี่น้องเมื่อกี้นี่ครับเอาต่อ
ก็ผู้เดียว
ไปครับพี่น้องจวดครับจวดจวดโอ้พี่น้อง วิวสวยครับผมนี่ขวามือนี่ครับนี่
ของฝาก
ของฝากอะไรครับผมอาญะเลยพี่น้องผม
เออทุเรียน
มุ่งหน้าสู่ระยองจันทบูรณ์ฮะ
ของฝากหลายแท้
ของฝากเต็มเลยครับ
เออมันหนาทุเรียนนะ
ช่วงนี้ก็ คือว่าเลยล่ะ
มันเมี่ยวบ่
ช่วงหน้าฝนมักทุเรียนมักเงาะมังคุด โอ้หลายครับ มันมีขายแต่มักตะครบเท่านั้นแหละ
มีขายกับบ่
<laughs> มันอยู่ได้บ่ได้มื้อเลยมาตะครบเอามาเกี่ยวคือว่าติดมากก็ต้องกินด้วยนะ พี่น้อง นี่ครับ ทางหลวงหมายเลข36ครับผมระยองจันทบุรีครับแน่ สวยครับสวยสวย งามนะพี่น้องเลย วิวสวยเลยครับ
เออ
ช่วง 11 โมงครับผม
เออ
เนี่ยเอา ไปครับเดินทางกันต่อครับผม โอ้ มันยาเนี่ยลงกดผิดครับไปกด บสิล็อกไว้ ไปกดปิดซะมือก็ได้ไว้แท้ๆ เอ้าคือเป็นจันทร์คือมันคือแดดมันแดดครึ่งๆกลางๆนะ <laughs> แดดพุ่นแดดครึ่งหนึง อีกฝั่งหนึงบดห่ม นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ขาวๆเลยครับ เอ้า แดดไปเนี่ย มึงย่ายเบิ่ง น้ำห่มหรือว่าเนาะ เป็นน้ำเมฆนั่นแหละ เราเดินทางสายกลางครับผมเลนขวาให้เพิ่นนั่นรถเร็วไปซะ ครับพี่น้อง เลนสายกลางครับผมไปเรื่อยๆครับผม นี่ เอาภาพบรรยากาศ ตลอดทุกเส้นทางให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม คิดพอแต่สมัยน้อยๆครับผมคันวาดภาพก็มียังมีแต่ภูเขาครับแต่กับอี ดวงอาทิตย์แหละครับ <laughs> คิดบ่ออกครับภูเขาไปก่อนครับผม นี่ ถ้าเขามาอีกเส้นทางหนึ่งมันสิทะลุมองนี่มองวัดนี่แหละ ตรงวัดนี่แหละวัดพระใหญ่นี่แหละ แล้วเขามาพี่ วันนี้เป็นวันจันทร์ครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ
มันวิ่งไปหาฝนเหรอ
เรียนไปหาฝนครับเอ้ยมันก็เศร้าครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ต้องห่วงแล้วครับตกตลอดทั้งปีแล้วหน้าฝนแถวระยอง เนี่ย บรรยากาศไอ้วิวริมทางครับผม งามงามครับ แล้วติดถนนติดไกลๆครับเป็นภูเขาครับ ไปเฮ็ดอัน ไปสลับยางทวงหล่อมาขี่นิ่มกว่าเก่า บ่สั่น โอ้นี่พี่น้อง พี่น้องอย่าเพิ่งตาลายนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับ จะมีพระใหญ่ครับอยู่เนี่ย นี่ พระใหญ่ครับผม พี่น้องบ่เห็น เป็นเขาลูกหน่อยครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ทางหน้ากะอู้บรรยากาศดีครับมืดมืดตึ๊บเลยครับ ตกบ่น้อหรือจังใด
บ่เหลือ โตเป็นมัน
บรรยากาศดีครับถนนหมายเลข36ครับผม ไปหากินข้าวทะเลพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยน บรรยากาศนะครับ ไปรับลมทะเลครับวันหยุด โอ้ ของฝากอะไรเด้อครับเด้อข้างทางอะไรโอ้ย เต็มทีมเลยปัดเมื่อเลยแหละ ขามานี่แหละครับจะแวะซื้ออยู่ดอก มักนัดกวนพี่น้อง <laughs> ทุเรียนกวนก็กินได้เด้อผมเด้อ แซ่บอยู่เด้อครับพี่น้องทุเรียนกวน เฮ็ดเป็นคือจั่งไส้กรอกนี่ก็จะเฮ็ด บ่ถึงกับว่าเหม็นเด้อแต่ว่าพอกินได้อยู่ครับมันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เว้ามาคือส้มแข้วแต่ว่ามันอยากมันแต่เก่าก็บ่ค่อยกินนะพี่น้องทุเรียน ฮะ ซื้อมาเต็มตู้ก็บ่กินเด้อครับทุเรียน บ่ว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่าความมักความชอบครับ ผมบ่ค่อยมักกินทุเรียนปานใดครับ แต่ก่อนส่วนมากจะเป็นบักเงาะพี่น้องของหวาน เงาะ ซื้อมาโลนึงก็เบิดโลนึงอะครับ แต่กี้ไปกับอ้ายเนาะไอ้ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ออกมาข้างนอกนี่แหละพ้อทุเรียนไอ้บักเงาะน่ะ มาเส้นน่ะมาทางนี้มั้งแถวนี้แหละ ขี่รถนั่นแหละรถนี่แหละมาเซอร์วิส ไม่บักเงาะ2 โลเนาะ เบิดน่ะ เงาะ2 โลเบิด กินนำทางเนาะ แกะเอาแกะเอาแล้วเจ้ายำบวดบวดโอ้ย มันหวานเนาะพี่เนาะว้าย กัดลงไปหน่วยใดมันติวน้ำหลายๆแตกจ้วกครับพี่น้องโอ้ย เสมอนี่ก็บ่ค่อยสันทัดปานใดครับ มุ้ยเขียวยำครับมีเรื่องของเรื่องมัน
อืม <laughs> ตกแล้ว
อ้าว มาแล้วพี่น้องครับ
เรียบร้อย
ชุ่มช่ำครับชุ่มช่ำ
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยครับผมชุ่มชื่นครับผม
อวสานทะเลค่ะ
อวสานทะเลเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วครับ
มาแล้วว่าบ่เหลือดอกเขาแล่นเข้าไปหาฝนบัด
ก็มัน
ก่อนก่อน
ฝนมันตกอยู่แล้วระยอง ค่อยไปค่อยมาครับผมฝนตกก็บ่อยากขับเร็วปานใดเด้
บ่เป็นตาได้กินดอกอันนั้น มาก็สิไว้
ว่า
บ่ให้ปลุกให้ปลุกก็บ่
ปลุกได้เด้แล้วเธอบ่ตื่นเนาะ
เจ้าว่าปลุกตอน นอนเฉย
โอ้พี่น้องเอ้ย มันใส่สิได้เฮ็ดใหม่อยู่กับอันแนวอันปัดน้ำฝนนี่แหละตึกๆๆๆอยู่ สั่นดึกๆๆเลยครับ มันมึนมัน บ่ลื่น
หนูว่ากระจกเฮามันต้องเคลือบมันกระจกเคลือบ
คือจั่งใด เปลี่ยนใหม่ละ <laughs> พี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วครับผมโอ้บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศทางระยองฮะ เอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม โอ้ฝนตก บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีแห้งครับผม เอาภาพบรรยากาศ ช่วงใกล้สิเที่ยงครับมาให้ได้เบิ่งครับผม โอ้ เอา เช้าแล้วครับ เช้าตกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อครับผม ฝากกดติดตามนี่ครับผมช่องบักหล่าลูกกกครับช่องนี้หน่อยช่องหนึ่งพี่น้องครับผม เอ้า คือตกซ้ำนี่ เดี๋ยวตกอีกอยู่ วันนี้ก็ ตกไปบางหม่องครับเป็นยอมๆ โอ้ถ้าฝนตกอีกแล้วพี่น้องอุ้ย ยังนาเลยครับบู๊ยังแห้งของเก่าวันนี้ <laughs> จำบักซังเลยครับ
ข้างหน้า
ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผมให้อยู่ดีมีแฮงครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆฮะผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันครับผม ให้ร่ำๆรวยๆคือกันครับผม คิดจั่งใดให้สมดังปรารถนาครับผม อยากได้สิ่งใดก็สมพรปากเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ